เรามาดูผลไม้ที่เราจะรีวิวกันนะคะ หลักๆก็จะเป็นองุ่นเลยที่เราตัดจากสวนมาเมื่อวาน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนมาชิมองุ่นที่ตูนไปตัดจากสวนมานะคะ ทุกคน อยากกินมากๆเลย แต่ตูนจะชิมไม่เยอะนะคะ เพราะว่าองุ่นญี่ปุ่นเขาจะหวานแบบหวานมากนะทุกคนกินเยอะๆมากก็ไม่ดีต่อเหงือกแล้วก็น้ำตาลในเส้นเลือดนะคะเราก็ทยอยกินเอาเนาะทุกคน อย่างแรกเลยตูนจะกิน ตัวไหนดีนะ เอาที่แพงที่สุดก่อนก็แล้วกันเนาะตัวที่แพงที่สุดก็คือ Shine Muscat กับตัว Black Finger นะคะ เราจะชิม Shine Muscat ก่อนนะคะ ตัว Shine Muscat ราคาเขาอยู่ที่ 3,000 เยนต่อกิโลนะคะ ประมาณตอนนี้ตุนจำค่าเรทเงินเยนไม่ได้อะทุกคน ไม่ได้เช็ค ตุนก็จะตีไปประมาณ 30 เนาะประมาณ 900 บาท แต่ว่าไม่ถึงหรอกทุกคนตอนนี้ค่าเงินเยนตกลงเนาะ ราคาขึ้นกับน้ำหนักนะคะ ที่ตุนตัดมา เนื้อฉ่ำ ไม่มีเมล็ดด้านในนะคะ แล้ว รสชาติเขาจะ กลิ่นเขาจะไม่เหมือนองุ่นแดงอะทุกคน แล้วก็กลิ่นก็ไม่เหมือนองุ่นเขียวที่เราเคยกินกันที่บ้านเราอะมันจะต่างออกไปกลิ่นเขาค่อนข้างจะแปลกใหม่เลยทุกคน ถ้า ไม่เหมือนกับองุ่นที่เราเคยกินในไทย ตัวนี้เป็นองุ่นที่ชื่อดังแล้วก็เป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างแรงเลย ถ้าแสงปรับไปปรับมาต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะตุนเปิดผ้าม่านไว้นะคะทุกคน ตุนใช้แสงจากธรรมชาติ เพราะว่าตุนรู้สึกว่าแสงธรรมชาติสวยดี พอเริ่มอัดคลิปตอนแรกแสงจ้าเลยนะ พอเริ่มอัดคลิปอันนี้จ้ะ แดดล่มเลย <laughs> งง ใช้มัสแคทอีกสักคำ เขาจะกรอบๆนะทุกคน กลิ่นเขาคล้ายอะไรนะ คล้ายกับแอปเปิ้ลอะนิดๆอะคล้ายกับแอปเปิ้ลนิดๆนะทุกคน กลิ่นลักษณะกลิ่น นิดเดียว อร่อย ตัวนี้เป็น Black Finger นะคะ เป็นองุ่นที่ปลูกยากแล้วก็หายากนะคะในญี่ปุ่น ราคาแรงเหมือนไชมัสแคทเลยทุกคน 3,000 เยนต่อกิโลนะคะ เป็นองุ่นที่ตุนชอบอะไม่รู้ทำไมว่าชอบ ทั้งที่ก็ไม่ค่อยหวาน แต่ตุนเป็นคนกินไม่ค่อยหวานอยู่แล้วนะ ที่ตุนชอบเพราะว่าเขามีรสเปรี้ยว เขามีรสเปรี้ยวนิดนึงด้วย แล้วก็กรอบๆเนาะ อร่อยอะตุนชอบอะแต่เสียดายที่ ฟาร์มนี้อะ พี่ รุ่นพี่สามีบอกว่า ปีหน้าจะไม่ปลูกแล้วเพราะว่าค่อนข้างเพาะยากเนาะแล้วไม่เป็นที่นิยม อร่อย ใช้มัสแคทกับตัว Black Finger สามารถกินได้ทั้งเปลือกนะคะ ตัวพันธุ์อื่นๆก็สามารถกินได้ทั้งเปลือกทางพี่เจ้าของสวนเขาก็แนะนำมาว่าพันธุ์นี้ถ้าสมมุติกินแบบ ไม่ติดเปลือกอะ จะ ได้รับรสชาติขององุ่นมากที่สุดเนาะเพราะคนญี่ปุ่นถ้าสมมติติดรสฝาดนิดนึงหรือเปรี้ยวนิดนึงอะเขาก็ไม่ค่อยชอบกันแล้วเนาะ อย่างอันนี้เป็น New Pione นะคะหรือพันธุ์เคียวโฮนั่นเอง คนญี่ปุ่นเขาจะกินแบบ ปอกเปลือกออกนะทุกคน แต่ปกติต้องกินทั้งเปลือกนะทุกคน <laughs> เพราะว่า เปลือกองุ่นค่อนข้างมีสารอาหารเยอะเนาะ และอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้เปรี้ยวอย่างที่ทุกคนคิดด้วย นี่นะคะ อันนี้จะหวาน เขาจะไม่กรอบเหมือนตัวไชมัสแคทนะ เขาจะนิ่มนิ่มเหมือนเยลลี่เลยอะเคยอธิบายไปหลายรอบ เขาจะเหมือนเยลลี่ยังไงอย่างนั้นเลยทุกคน หวาน นิ่ม เหมือนเรากินเยลลี่รสองุ่นอะทุกคน ประมาณนั้นเลยอะ อร่อย ปอกง่ายนะ เดี๋ยวตูจะกินแบบทั้งเปลือกให้ดู ที่เขาไม่แนะนำให้กินเปลือกด้วยเพราะเปลือกเขาจะมีความหนา แล้วค่อนข้างเหนียวอะกัดเคี้ยวยากเนาะแล้วก็จะมีติดรสเปรี้ยวรสฝาดนิดนึง แต่ตูนชอบนะแล้วแต่คนชอบนะถ้าสมมุติคนที่อยากได้รับรสองุ่นจริง เพียวๆก็กินแต่ด้านในได้แต่ตูนชอบกินติดเปลือก แล้วมาต่อกันที่ไฮเบอรี่นะคะนี่เป็นสายพันธุ์ที่สามีชอบ ลักษณะเขาก็จะเป็นลูกสีแดงเลย จะต่างกับ เคียวโฮนะไอตัว นิวพิโอเน่อย่างเงี้ย เขาจะสีออกไปทางดำนะคะทุกคนม่วงดำไอ้นี้ ไฮเบอรี่จะออกไปสีแดง ชมพูแดงนะคะ ตัวนี้เขาก็แนะนำให้กินแบบ ปอกเปลือกเหมือนกัน ให้กินแบบ คายเปลือกทิ้ง อันนี้ก็เหมือนเยลลี่แต่เขาจะมีรสชาติติดเปรี้ยวมากกว่าเคียวโฮนิดนึงแล้วเขาจะฉ่ำแบบ ฉ่ำน้ำอ่ะเหมือนกินเจลลี่อ่ะทุกคน เจลลี่ไอตัวนี้ยังแบบเหมือนเรากินเยลลี่ผสมวุ้นแต่เนี้ยเหมือนเรากินเยลลี่อ่ะมันนิ่มนิ่มนิ่มแบบ แล้วก็มีน้ำแตก แบบนิ่มแล้วก็แบบ ฉ่ำมากอะทุกคนเป็นน้ำเลยอะ เนี่ย น้ำกระเด็น กินติดเปลือกก็ได้นะ ก็อร่อยดีนะ แต่ตุ๊กก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนญี่ปุ่นเขาไม่กินแล้วก็กินติดเปลือก นี่อร่อย ฉ่ำๆสามีชอบอันนี้ อ๋อตุนลืมบอกราคา ตุนลืมบอกราคาเคียวโฮกับตัว ไฮเบอรี่เนาะเคียวโฮกับไฮเบอรี่ราคาเท่ากันนะคะราคา 2,000 เยนต่อกิโลนะคะ 2,000 เยนต่อกิโลก็ตกประมาณ600 บาทต่อกิโลนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ราคาผลไม้ญี่ปุ่นค่อนข้างแรงนะทุกคนค่อนข้างสูง แต่ว่าเกษตรกรเขาก็ดูแลแบบดูแลจริงๆอะ พิถีพิถันมาก ตุนกลับไปใช้มัสแคท <laughs> ใช่มัสแคทรสชาติเขาไม่เหมือนองุ่นที่เราเคยกินอะ ไม่เหมือน ตัว Black Finger อร่อยอะตุนชอบ texture Black Finger มาก ส่วนตัวนี้เป็นพันธุ์ที่หวานที่สุดนะคะ ดาราแวร์ แล้วก็เป็นพันธุ์ที่ ออกไวสุดในฤดูกาล องุ่นนะคะ พันธุ์นี้ ตุนไม่ได้ ซื้อกลับมานะคะไอตัวนี้เป็น tester นะคะเป็น tester ทดลองเมื่อวานยังเหลือ เพราะตัวนี้ตุนซื้อมากินบ่อยแล้วก็เลยไม่ได้ตัดซื้อกลับมา อันนี้กินได้ทั้งเปลือกนะคะดาราแวร์ หวานเจี๊ยบเลย องุ่นญี่ปุ่นทั้งหมดไม่มีเมล็ดนะคะทุกคน แพงขนาดนี้ก็อย่ามีเมล็ดเลย <laughs> แพงขนาดนี้ขออย่าให้มีเมล็ดเลย นาราแวร์ อร่อยหวานหวานเจี๊ยบ กลิ่นเหมือนองุ่นไข่ปลาบ้านเรา ถ้ากลิ่นเอกลักษณ์ก็ต้องเป็นไชมัสแคทกับตัวเคียวโฮนะคะBlack Finger ก็โอเคก็ชอบเขาจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ไอ้สี่สายพันธุ์หลักๆเนี่ย ความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนเลย ตุนติดใจ Black Finger มาก เพราะเขาไม่ค่อยหวาน ตุนชอบกินผลไม้ที่ไม่หวานจัดเราสามารถกินได้เรื่อยๆอ่ะบางทีเราต้องการแค่แบบ เราต้องการวิตามินเราต้องการแบบความ ฉ่ำความหวานของผลไม้เนาะแต่เราก็กินแบบผลไม้หวานๆมากไม่ได้เนาะทุกคนเพราะสุขภาพเราด้วย เราต้องระวังน้ำตาลนิดนึง แล้วก็มาแพรกันนะคะ โอ้ยลูกใหญ่มากดู ลูกใหญ่มากเลย แพร โอ้โอ้ย ฉ่ำมาก โอเค แล้วลองกินติดเปลือกนะ ฉ่ำ พันธุ์นี้เนื้อเขาจะคล้ายๆสาลี่ แต่จะละเอียดกว่า นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยหวานมากเท่าไหร่ จะมีอีกพันธุ์หนึ่งที่อยู่ในตู้เย็นตูนที่เป็นแพรเหมือนกันนะคะ หวาน ไอ้นั้นหวานจิ หวานเลย เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ถ้าใครชอบ ให้ตูนทำวิดีโอรีวิวผลไม้ก็คอมเมนต์มานะทุกคน เพราะว่าตูนเป็นคนทานผลไม้หลายสายพันธุ์มากๆเลย แล้วก็แบบมีแบบสายพันธุ์ใหม่ๆมาทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย เพราะในตู้เย็นตูนจะมีผลไม้ติดตู้เย็นตลอดเวลาเนาะ ถ้าใครอยากเห็นอยากดูอะไรพวกเนี้ยก็คอมเมนต์มานะทุกคน เพราะว่า เราไม่รู้ว่าคนดูอยากดูกับเราหรือเปล่าเนาะ <laughs> แต่แบบบางทีเราก็แบบโอ๊ยสายพันธุ์นี้แบบน่าเอามาแชร์อะไรประมาณเนี้ย เหมือนองุ่นอย่างเงี้ย เราก็อยากมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ เวลามาญี่ปุ่นจะได้ตัดสินใจถูกว่า อยากทานสายพันธุ์ไหนอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะราคาเขาก็ค่อนข้างแรงเลยแหละ <laughs> ลืมบอกไปว่าแพร ตุนซื้อมา3ลูก500เยนนะคะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูโบรชัวร์ของฟาร์มนี้ ฟาร์มนี้ที่ตุนบอกว่าหลักๆเขาก็จะขายเป็นสินค้าพรีเมียม ฟาร์มนี้ที่ตุนบอกว่าหลักๆเขาก็จะขายเป็นสินค้าพรีเมียมเอาไว้เป็น gift set เอาไว้เป็นแบบของขวัญส่งให้ตามบ้านต่างๆเนาะ ราคาก็จะประมาณนี้ ราคาก็จะมีต่อกิโลสายพันธุ์ไหนจะส่งได้เมื่อไหร่ ราคาก็ประมาณนี้เขาก็จะมีสายว่าสายพันธุ์นี้กิโลละเท่าไหร่นะคะ จะส่งได้ เดือนไหนบ้างนะคะ จะมีช่วงหน้านี้ก็จะเป็นองุ่นกับแพรนะคะ แต่ส่วนนี้มีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะไปดูลูกแพรด้วย ลูกแพรก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่ออกไวที่สุดจำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้อีกแล้วทุกคน โอเค วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะทุกคน เพราะว่าตุนก็กินสามารถกินได้ไม่เยอะเนาะองุ่นเขาหวานมาก ทุกคนกินเยอะก็ปวดฟัน โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันวิดีโอหน้าถ้าชอบวิดีโอตุนรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ตุนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ Good luck!